بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. الله فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. الله ربي زدنا علما نافعا. หน้าร้อยสามสิบเอ็ดกิตาบยะฮุมูนับจากข้างหลังบรรทัดที่แปดอ่านตาม Maka pertama-tama orang yang menangis daripada makhluk itu Adam alaihi salam. อ่ะตอนนี้บทของการตอบาตนะครับคนที่สารภาพผิด Maka pertama-tama orang yang menangis daripada makhluk itu ไปเชม itu ดังนั้นคนแรกๆที่ร้องไห้ดังนั้นคนแรกๆที่ร้องไห้จากมักโลนั้นดังนั้นคนแรกๆที่ร้องไห้จากมักโลนั้นอาดัมอะลัยฮิสสลามคือท่านนบีอาดัมคือท่านนบีอาดัมคือไม่เพราะว่าคนเดียวสารภาพผิดต่อบาตคนแรกเพื่อในว่าน้ำตาตกยอดบนแผ่นดินในดุนยานี่คือท่านนบีอาดัมเองอ่าเพราะว่าไม่มีใครที่ไงนบีอาดัมเองคนแรกเพื่อนซิติฮาวานคนนะครับอยู่ไปคนละแห่งไงนบีอาดัมเนี่ยคนแรกเพื่อนที่ร้องไห้สารภาพผิดความผิดของตัวเองตอนไหนอ่ะ tatkala turun daripada syurga kepada bumi ไปเช่น kepada bumi ในตอนเทลงจากสวนสวรรค์ในตอนเทลงจากสวนสวรรค์ในตอนเทลงจากสวนสวรรค์ตกลงมาอยู่บนแผ่นดินนี่ตกลงมาอยู่บนแผ่นดินนี่ในตอนที่อยู่ในสวนสวรรค์ในตอนเทลงจากสวนสวรรค์ตกลงมาอยู่บนแผ่นดินนี่ตอนนั้นนบีอาดัมอยู่ในสวรรค์อัลเลาะห์ตะอาลาไหลลงมาเลยพักลงมาอยู่บนดุนยานี่อ่าอ่าลักษณะการลงมาเป็นไหนนั้นไม่รู้กันนะเห็นไหมอ่ะตกลงมาอยู่บนดุนยานี่นบีอาดัมนั้นไปตกที่อินเดียนะครับซิติฮาวานั้นไปตกที่นู้นนะเคเคไม่มักกะอารอฟานู้นนะครับอ่าไปตกที่อ่ายิดดาตรงไหนที่มักกะตรงไหนแล้วที่นั่นกีตามันบอกนะครับไปคนละแห่งกัน นะครับ หลังจากนั้นก็มามาเจอกันที่อาราฟาเหมือนเดิมต่อไปทั้งสองนะเนี่ยไปตกคนละแห่งกันนบีอาดัมต้องลงมาตอนนั้นนะแกร้องไห้คนแรกเพื่อน Maka menangis เรามาเลยนี่เวลาใครถามนบีอาดัมร้องขึ้นกี่ปี Maka menangis นี่เขียนตั้งไว้ข้างนอกได้เลย Ia tiga ratus tahun อ๋อดังนั้นนบีอาดัมจะร้องไห้ถึงสามร้อยปีเลยอัลลอฮ์ร้องถึงสามร้อยปี เนี่ยประวัติศาสตร์เขียนตั้งไว้เลยข้างนอกกีตามนั่นเวลาเขาถามนะนะครับ อ่านบีอาดัมนั้นจะร้องไห้ถึงสามร้อยปี ร้องไห้ถึงสามร้อยปีเลยและที่เขาเสียใจก็เศร้า ใช่ไหมอ่ะนบีอาดัมเสียใจเศร้ามาก นะครับเขียดกับเรื่องที่ทำผิดมาในสวรรค์นะอัลลอฮฺตะอาลาโกรธนะใช่ไหมอ่ะนั่นแหละคนในสารภาพผิดจริงใช้เวลาร้องไห้ถึงสามร้อยปี Dan tiada mengangkat ia akan kepalanya ke langit. ไปเจมke langit. ไปเจมke langit. และไม่ยกศีรษะขึ้นห้วยฟ้าเลย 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 ก้ม ก้มร้องไห้น้ำตานี่เลยไม่เล่ฟ้าเลย น้องคือคนเสียใจจริงนั่นแหละ ฮะนั่นแหละตัวอย่างคนสารภาพผิดหญิงปะของเรา ตัวชายเรา ก้มมานอนร้องไห้นี่ ยาอัลลอฮ์ไม่เล่ฟ้าไม่เล่นางก้มร้องวันนี้ก้มอยู่น้ำตานี่เลย เลยเป็นทางมันเลยนะครับอ่าร้องไห้ไม่เล่ฟ้าเลย เมื่อกันลูกกับพ่อแม่เลยเวลาเวลามาเวลาโกรธเลยมาอีกนึงนี่นายอ่ะไม่ให้เล่หน้ามานะครับไม่เล่หน้า หานี่ก็เหมือนกันเวลา ว่าผิดพลาดอะไรสักอย่างนึงนบีนบีอาดัมนั่นโดยความแกเสียใจเศร้านะ ไม่มองไม่มองชั้นฟ้าไม่เลยเลยแล่แผ่นดินนิ่งเดียวตานี่รองจะตาบวมมาเลยซะนะครับอ่าน้ำตานี่เป็นข้องเลยนะในกิตากัสซุนกอยบียาบอกว่า อ่านบีอาดัมร้องไห้นั้นน้ำตาเป็นข้องมานี้นั่นซึ่งมันมีมันมีไดโนเสาร์นะมากินน้ำตานะครับ อ่าเห็นไหมอ่ะพอสมัยนั้นนั้นมันไม่ใช่นกแล้ว นะครับเมื่ออย่างที่เธอเห็นอย่างยุคสมัยนี้นั้นไดโนเสาร์ที่เธอเล่นนั่งชอบเล่นนั่งไดโนเสาร์นะครับนั่นแหละมันนั้น มากินน้ำตาของนบีอาดัมนั้น แต่จริงน้ำในในคลองทั้งหมดตรงนู้นนั้นกินมานั้นเป็นน้ำธรรมดาทั่วไปนะครับแต่ว่าน้ำมาแล้วมากินน้ำไส้คลองตรงนี้นะ พอนบีอาดัมกำลังนั่งร้องไห้อยู่นะครับอ่านี่น้ำตาไหลเป็นคลองเลยซึ่งนบีอาดัมนั้นความสูงนั้นไล่ซอกโลสูงนัด นะครับคนยุคสมัยก่อนนั้นสูง นะครับสูงใหญ่ว่าไดโนเสาร์ที่เราเห็นในมาอ่ะ นะเมื่อกับสมัยนี้ก็เปรียบเสมือนเรากับแมวอะไร แมวนะเปรียบเสมือนไดโนเสาร์ อ่ะนั่นเลยแพะนะเปรียบเสมือนไดโนเสาร์มาเราหลักจับคอมาเสียมาอ่ะซึ่งนบีอาดัมก็จับข้าเสียเลยแล้วที่มาคบแกชัดลอย นะครับอ่าเห็นไหมอ่ะนั่นแหละมากินน้ำซึ่งปั๊บมันเล่งเราโอ้น้ำนี่หวานจังนะครับ บ่งบอกว่าเผื่อน้ำตาของแกเดียวหวานนั้นอัลลอฮ์รับตอบาเลยแต่ถ้าว่าเข้มเยอะเลยยังคมเยอะเลยนั่นแต่ว่าอัลลอฮ์ไม่รับตอบานะอัลลอฮ์รับตอบาเลยไงนะครับหาถึงนี้แกก็ร้องไห้ถึงสามร้อยปีเลยไม่เฮยฟ้า น้ำตานี่ไหลรองอย่างนั้นตลอดเลยพอหลังจากนั้น kemudian daripada yang dimakan itu นี่คือฟาร์มที่ คนเดียเสียใจจริงนะสารภาพผิดจริง Kemudian daripada yang dimakan itu หลังจากลงมาบนแผ่นดิน หลังจากลงมาบนแผ่นดิน นะครับอ่า หลังจากลงมาบนแผ่นดิน Kerana malu ia daripada Allah Ta'ala ไปเชื่อ Allah Ta'ala เพราะว่าอายต่อ Allah เพราะว่าอายต่อ Allah เห็นไหมอ่ะเพราะว่าอายต่อ Allah นะคุณสารภาพผิดจริง แต่แกไม่มองฟ้านะแกอายอัลลอฮ์ นะครับอ่าแกทำผิดมานะอ่าซึ่งเราวันดูอยู่ปัจจุบันนี้ ก็น่าทำผิดเลยยังเส้นซ้ำไม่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 อายเลยยังที่ทำซ้ำเติมเลยนะ นะ ยังที่ทำซ้ำเติมเลยตั้งตั้งเทวาถ้าเราผิดผ่านอะไรไปสักอย่างเลยข่าวสู่เราเลยไปมายังมาหาเวลาเข้าบังนะไปไอ้ทุกวันนี้ไปมายังประจำนี่ไอ้นี่ไม่ นะครับยิงพิษยิงไม่เข้าห้ายิงห้างไก่ยิงไปก็ไปเลยยังไปทำซ้ำหลานนะครับบางคนที่หลักเผาเผือนนั้นยังนะครับเผือนทุบตีอะไรกันข้างร่างเนี่ยออกมาเอาเหลา จับข่มขืนลูกสาวก็เลยนึงออกจากร่างเอาเหลานะครับ นั่นแหละเขาเรียกว่ามันไม่ให้อาจนะครับยังอยู่เซียนอยู่ตรงนั้นเลยเลยนะครับแต่ถ้าคนสารภาพผิดไหน ลบมาถึงปั๊บมาไม่เอาเลยข่าวสู่เราเลยก็ว่าไปราคาห้าอัลลอฮ์นะครับนั่นแหละเขาเรียกคนที่อายจริงสารภาพผิดนี่นบีอาดัมเป็นไหมอ่ะแกไม่อันเฮยฟ้าเลยด้วยความอายนั้นนะครับแกร้องไห้นะครับด้วยใจเดียวร้องจริงๆร้องอยู่กระทั่งน้ำตานี่เป็นข้องนะ พอหลังจากแกอายอัลลอฮ์ dan sujud ia satu sujud di atas bukit ไอ้ฮินดีฮินดีคืออินเดียเลยก็เชื่อว่าฮินดีฮินเดียอินเดีย นะครับคนมาลายูก็อินเดียฮินดีฮินดูอะไรนะ Bukit Hindi นะครับ seratus tahun ไปเชื่อม seratus tahun ไปยาวมา และนบีอาดัมสุญูดหนึ่งครั้ง และนบีอาดัมสุญูด หนึ่งครั้ง บนภูเขาอินเดีย ถึงหนึ่งร้อยปีอัลลอฮ์ เนี่ยเนี่ยเพราะนี่เขาเรียกคนสารภาพผิดจริงและนบีอาดัมสุญูดอินเดียอินโดนีเซียนั่นคนละแห่งกันนะครับอ่าเนี่ยนบีอาดัมนั้น เก็บตกลงมานะเกยรองไปกัน หนึ่งร้อยปี นี่คือคนสารภาพผิดใช้เวลาไง นะครับสักวันนึงแหละอัลลอฮฺตะอาลาต้องอภัยให้นะครับต้องมีสักวันต้องมีสักวันอัลลอฮฺอภัยให้เองแหละไม่ต้องกลัวไม่วันนึงก็ต้องวันนึง นะครับถึงเรานั้นอย่าอย่าสิ่งหวังนะถ้าว่าผิดเรื่องอะไรเรามาอยู่ปอนอ นะครับใช้เวลาไปเลย อยู่บ้านแกทำความชั่วแกสองสามหนสองสามที่วันสองวันหรอกพอมาอยู่ปอนอนั้นอยู่เป็นสองสามเดือนนะไงใช้เวลาที่จะแก้ไขตัวเองปรับตัวเองไงนะครับของที่จากบ้านที่บ้านนั่นลืมไม่หมดเนี่ยเด็กเก็บมานั่งคิดโอ้เธอยิงคิดยิงมันหลากเธอนั่นอยู่ไม่โทษนะบางคนเมื่อคนเมามันอยู่ไม่โทษอยู่ไม่ติดเอ๊ะทำผือที่ได้ออกจากปอนอนี่ไปทางไหนดีวะมันนั่งคิดแล้วแหละมันต้องคิดเลยห้าทางไงเอ๊ะ ถ้าว่าไปยอดเรียนนี่ว่าถ้าว่าไปเอาน้ำว่าหามาเลยแหละมันจะนั่งคิดไงถ้าว่าไปสักผ้าบ้านบ่อดีว่านะครับไม่ไม่อ่ะวิ่งปุ๊ดเดียวเลยใครไม่เห็นตัวเดียวโบ้ยามก็ไม่เห็นกลางดึก <laughs> นะครับไก่ฟ้ายามก็ไม่เห็นไม่ไม่อ่ะนั่นไงซึ่งถ้าเราคิดในเรื่องเทบานนะ นะครับมันจะหลากมาไงถ้าเราสัตว์มดเราไม่คิดเลยปล่อยว่างไป นะครับ ปล่อยว่างไปให้มัดข้องเรื่องเทบานจะเป็นจะเป็นเรื่องในโซเชียลอะไรก็ตามเลย เรายังมานั่งคิดไม่ใช่นั่นแหละถ้าเรานั่งคิดนั่นเราเมื่อคนพี่ค้างคนอยู่ไม่โทษดูดูเดินไปห้องน้ำมั้งดูรถมาติดตู้มั้งเราเดินไปล้างห้องน้ำนึกมาถ้าว่าเดินเป็นตู้นั่นไงอ่านั่นไงนั่นบ่งบอกว่าเผื่อบ่งบอกว่าเรายังไม่ปรับตัวจริงที่นะครับที่ให้ได้เมื่อนบีอาดัมหนึ่งร้อยปีแกยอมสุญูด เคยใช้เวลาในการที่จะให้อัลลอฮ์อภัยยังไงนะครับอ่าเนี่ยอ่าใครเดียวศาสนาจริงก็ต้องใช้เวลาให้กับตัวเองนะครับอย่าให้นะครับอย่าให้สิ่งที่เราทำผิดไปนั้นลบมาห้าเราแล้วนะแกรอให้ถึงหนึ่งร้อยปีพร้อมสุญูดที่ที่ภูเขาอินเดียนะ Hingga keluar air matanya อันนี้มาฟังเลยเนี่ยที่พูดเราเดียว Hingga keluar air matanya pada bukit นะครับอ่า Serindin อ่า Serindin อ๋อชื่อนี่ชื่อมันเป็นชื่อในเมืองนั่นเนี่ย Serindin นะ Maka ditambahkan Allah pada demikian bukit itu hingga keluar air matanya pada bukit Serindin จนน้ำตาออกนะครับบนภูเขานะบนภูเขาเซรินดินนะครับอ๋อชื่อภูเขาเลยเหรอนะครับบนภูเขาแก้วไม่ใช่เขาเซรินดินนะ นะจนน้ำตาออกบนภูเขาเซรินดินนั้น นะครับ Maka ditambah อ่าอัลลอฮ์ pada dimakan bukit itu ดังนั้นอัลลอฮ์ก็เลยได้เพิ่ม ดังนั้นอัลลอฮ์ตะอาลาได้ก็เลยได้เพิ่มบนภูเขาดังกล่าวนั้น ดังนั้นอัลลอฮ์ก็เลยได้เพิ่มบนภูเขาดังกล่าวนั้น Daripada air matanya จากน้ำตาของท่านนบีอาดัมนั้น จากน้ำตาของท่านนบีอาดัมนั้น นะครับ จากน้ำตาของท่านนบีอาดัมนั้นอาการ อาการ Dersabani อ่า dersabani dersabani กับคำว่า dersabani อะไรจะแปลให้ฟัง iaitu อะไรอ่ะ Kayu manis อ๋อ งอกเป็นต้นไม้หอมอ่างอกเป็นต้นไม้หอม นะ งอกเป็นต้นไม้หอม Dan penapan bunga cekah dan penapan bunga cekah และงอกเป็นต้นดอกไม้ นะครับ cekah นี่ดอกไม้อะไรวะ ไม่รู้จักกันอินเดียอินเดียยังไง และงอกเป็นต้นดอกไม้ cekah cekah ไม่รู้ดอกไม้อะไรชื่อนะครับเนี่ยคือไม่เพราะว่าน้ำตาของนบีอาดัมนั้นที่ว่ายอดตกลงมาบนภูเขาที่อินเดียนั่นแหละซึ่งบนนั้นนั้น หน้าต้นไม้นั้นเป็นจากน้ำตาของท่าน แล้วก็ดอกไม้นั้นเป็นมาจากน้ำตาของท่านงอกบนภูเขานั้นเต็มไปหมดอ่าบ่งบอกว่าน้ำตาของนบีอาดัมนั้นกลายมาเป็นต้นดอกไม้ที่หอม กลายมาเป็นต้นไม้ที่หวานนะครับอ่าต้นไม้ที่หอมมานิสนะ คือไม่เพราะว่าอัลลอฮ์รับดุอาในการอิสติฟาร์ของแกแล้วหาถึงเราในอินเดียนั้นที่อินเดียไอ้ไม้มันมีน้ำหอมไล่แบบ ส่วนมาไล่ชนิดมันมาจากอินเดียมาก็เผื่อนแต่ของดาวาแต่เสถาซึ่งไอ้ที่อินเดียนั้นมาที่ที่รวมที่รวมนั่นก็เรียกดาวา นะคนไปดาวาเนี่ยส่วนมาจะไปจบไปที่อินเดียซึ่งอินเดียก็มันมีหลากหลายศาสนา อินเดียนับถือศาสนาอะไรวันนี้รู้ไหม ฮะ หัวนะครับนับถือหัวไงนั่นแหละวายหัว บอกได้อ่ะน้ำหอมที่งอกมาจากน้ำตาของนบีอาดัมนั่นแหละเขาเอามาทำเป็นไม้สกัดเป็นน้ำหอมนะครับอ่าเรื่องนี้มันฟาร์มมาอินเดียนั้นมันมีไล่ๆแบบกัสตูรีอะไรปะนี่เห็นไหมอ่ะเพราะว่าไม้หอมต้นไม้หอมมันเราลองเลยตา เพียงแค่ก้อนเดียวหรอกทำราคาได้เป็นแสนนั่นเป็นหมื่น นะพอ ปะคู่เคยทำกันแล้วเมื่อก่อนสมัยก่อนแกเคยไปไปห้าต้องไปห้าในป่าดูซึ่งคนเคยห้านะต้องรู้จักกันละต้นไม้หอมมันเขาขอเสร็จพักเขาจะเขาจะเขาอยากฟันมาเอาเนื้อในของมันนั่นแหละอ่าต้องคนทำเป็นเลยหอมนะครับเอาไปร่นไฟมานี่หอมทั้งบ้านเลยความหอมนะนะครับถึงเวลาเขาซื้อใครซื้อส่วนมาคนอาหรับมาจากไกลๆเองพี่อ่านั่นแหละเป็นต้นไม้ที่ชนิดซึ่งที่ดีที่สุดนะซึ่งมาที่อินเดียนี่มีมากนะครับเนี่ยมันมาจากน้ำตาของนบีอาดัมเองนะ เนี่ยกลายมาเป็นน้ำหอมกลายมาเป็นไม้หอมชนิดที่ดีที่สุดนะ Dan dijadikan pada bukit itu และ อ่าและที่ได้ให้เป็นในภูเขานั้น ที่ได้เป็นขึ้นในภูเขานั้น Burung tus อ่า burung tus อ่าไม่ใช่นกตุ๊ดนะอ่า burung tus ชื่อของนกตุสเนี่ยนี่นกอะไรอ่ะ burung merak burung merak นะครับความหมายก็คือนกอ่า อ่านั่นนกไม่ชื่อที่ที่บ่อเลี้ยง นกเป็กสวยนั่น นกยุงอ่ามาเราะนั่นคือนกยุง ความหมายก็คือมานะครับมาเป็นนกยุงที่ภูเขานะนะครับ Dan ไม่ไม่ใช่บุระมาเราะนะคือเป็นนกยุงนกตัวนั้นเลยมันมาทำไมอ่ะ Dan meminum segala burung Dan meminum segala burung และบรรดานกเหล่านั้นได้มาดื่มอ่าดื่มน้ำตาเลย ได้มาดื่มน้ำตานี่ที่ครูลาวบเดียวเดี๋ยวไดโนเสาร์มากินน้ำตานะครับอนาคอนด้ามากินน้ำตานาบีอาดัมนะครับไม่ใช่มากินนบีอาดัมหายไหมอ่ะเนี่ยและบรรดานกนั้นได้มาดื่ม นะครับน้ำตาของท่าน Pada satu hari นะครับมาในวันหนึ่งนะครับมีอยู่ในวันหนึ่งนั้น Akan air mata Adam alaihissalam กับน้ำตาของอาดัมกับน้ำตาของนบีอาดัม นะ มี burung tus แล้วก็ นกนะครับอามูระ มาดื่มน้ำตาของท่านนบีอาดัมมีอยู่วันหนึ่งนั้น Dan berkata segala burung นะครับอ่า dan berkata segala burung ไปเช่นนั้นและบรรดานกนั้นก็พูดกันว่าที่ครูลาวบดีให้ฟังอะไร และบรรดานกนั้นก็พูดกันว่านี่มันขายกับกิตาบกัสซุนกบียาเลยเหนือฮะและบรรดานกนั้นก็พูดว่าพอกินเสร็จอะไรพอดื่มเสร็จปั๊บ มันเล่งอะเผื่อนะครับ Meminum kami akan air laut อ่าพวกเราได้ดื่มกับน้ำทะเลแห้งนี้มันกินน้ำเลนะพวกเราได้ดื่มกับน้ำทะเลแห้งนี้ อ่าไม่ฟังไม่ฟังว่าพวกเราได้ดื่มน้ำทะเล อ่า dan air darat และน้ำคลอง อ่าและน้ำคลอง Dan air hujan และน้ำฝน และน้ำฝน อ่าไม่ฟังว่า นอกว่า เรากินน้ำเล่มาเรากินน้ำในคลองมาเรากินน้ำฝนมาทั้งหมดนี้นั้น นะครับอ่ามันที่มาบอกว่ารสชาติมันแปลกใช่ไหมอ่ะไม่เหมือนกับที่มันได้ดื่มน้ำเล่น้ำคลองน้ำฝนมานะครับพอมาดื่มน้ำนี้นะมันแปลกขึ้นมาทันทีเห็นไหมอ่ะตีแรงความไม้ไปนั่นแหละนะพอมาแรงไปนะปั๊บ dan tiada kami minum akan minuman yang terlebih แปลยาวนะ manis daripada ini แปลเช่น daripada ini และ ไม่มีเลยพวกเราได้ดื่มกับน้ำดื่ม และไม่มีเลยพวกเราได้ดื่ม กับน้ำดื่ม เทวานสดชื่นที่สุด เทวานสดชื่นที่สุด จากน้ำแบบนี้อ่าจากน้ำแบบนี้ และไม่มีเลยพวกเราได้ดื่ม กับน้ำเท วานสดชื่นที่สุด จากน้ำแบบนี้ นะครับอ่าคือไม่ฟังว่า นกเทมาดื่มน้ำเบอร์เดียวนั้น พอมันกินดื่มเข้าไปถึงปั๊บมันว่าโอ้ เราไปเลขเราเราเคยกินน้ำน้ำเล่มาตั้งแต่อายุเกิดมาเนาะ เรากินน้ำคลองมาอายุแต่เกิดมาน้ำพ้นเราเคยดื่มมาทั้งหมดเลยน้ำในโลกนี้แต่เรามาดื่มน้ำนี่แปลกแล้วมาดื่มน้ำสร้างคลองวันนี้นะเอ๊ะเสมันร้อยร้อยว่าน้ำน้ำเล่ร้อยว่าน้ำฝนร้อยว่าน้ำคลองเลยวะ นะครับแต่มันว่านขนาดนี้เนี่ยนะครับหายไหนอ่ะนั่นผมบอกว่านกนั้นมันมากินน้ำตาของนบีอาดัมไงก่อนจะเป็นไส้คลองกันนะนะนะครับอ่ามันก็เล่นกับมันนั่นเลยนะครับมันบอกโอ้ร้อยว่าเลยเนาะมันกับโบรออะไรเวลาไป เวลาเราที่กินชาอะไรนะนะครับอ่าเสื้อไปสั่งชากินร้านนึงนะ นะครับพอมาสั่งชากินร้านเดซองโอ้ยร้านนี้กินร้อยจังที่ร้านนู้นเรียกว่าไม่ร้อยเลยรสชาติมันแปลกจังเทวันนี้ว่ารสชาติร้านนี้ร้อยว่าวะหายไหมอ่ะหายไหมเขาเรียกอะไรอ่ะมันดีว่ามันรู้สึกสดชื่นว่านะอะไรอร่อยว่านะเราแปลกประหลาดเลยนะครับอ่าพอเบ็ดนั้นนกนี่ก็เลยแปลกนะว่าเอ๊ะมันเป็นน้ำอะไรวะ Dan menyangka Adam dan menyangka Adam และนบีอาดัมก็นะครับอ่าสงสัยขึ้น และนบีอาดัมก็มีการสงสัยขึ้น อ่าพอนกมันเล็กไปนั่นเลยและนบีอาดัมก็มีการสงสัยขึ้นว่า bahwasanya segala burung itu bahwasanya segala burung itu แท้จริงบรรดา แท้จริงบรรดานกเหล่านั้น แท้จริงบรรดานกเหล่านั้นนั้นนะครับอ่ามันสันดาสันดาอากันดียอนะครับได้เยาะเย้ยกับข้าไหมอ่าได้เยาะเย้ยกับข้าอ่าได้เยาะเย้ยกับข้าแล้วนะครับคือไม่ฟังมาคิดานกนั้นไม่ไม่เย้ยแล้วว่ามันเอา อ่าว่าหวานนี่คือไปไม่ฟังมาผือ แกก็คิดมากเลยว่าเออ มึงกรณีเนาะมาเย้ยกูเนาะขนาดเด็กกูทุกหยิกออกจากสวรรค์แหละนี่มาเย้ยว่าน้ำตากูอ่าร้อยเป็นนั่นแล้วอ่าแกคิดานกนี่มาเย้ยเลยนะครับมาเยาะเย้ยแกว่านะครับอ่าว่าหวานจริงไหม Maka sembah Adam Maka sembah Adam อันนั้นตัวมีมตกค้างอยู่ตัวนึงนั่นอาดัมไม่ใช่อาดาฮีไม่ใช่นั่น Maka sembah Adam ดังนั้นนบีอาดัม นะครับอ่าก็ได้กล่าวนะครับอ่านบีอาดัมก็ได้กล่าวว่า เฮตุฮันกู โอพระเจ้าของเรา โอพระเจ้าของข้า นะครับเอ้ยตุฮันกูโอพระเจ้าของข้า Telah engkau kerasi atasku segala burung mempersenda-senda kandaku. ไปมายาวไปยาวมาถึงนี่มันสันดาสันดากันดากู ท่านได้ทรงทรงบรรดานก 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 มาเยาะเย้ยกับตัวของข้าหรืออ่าท่านได้ทรงทรงบรรดานกมาเยาะเย้ยกับตัวของข้าหรือนะครับอ่า ท่านได้ทรงทรงบรรดานกมาเยาะเย้ยกับตัวของข้าหรือนะครับ Sebab aku mengena maksiat akan dikau. Ah, pecah akan dikau. <coughs> สาเหตุว่า <coughs> สาเหตุว่า สาเหตุว่า ข้าพเจ้าได้ทำมอเสียดกับท่าน สาเหตุว่าข้าพเจ้าได้ทำความชั่วกับท่าน อ่าสาเหตุว่าข้าพเจ้าได้ทำความชั่วกับท่าน นะครับนบีอาดัมแกก็คิดมาว่าเออ นี่อัลลอฮฺตะอาลาให้นกมามาซ้ำเติมไหมวะ นะครับตั้งๆที่เราทุกหยิกออกจากสวรรค์แล้ว เราทำความผิดเราทำความชั่วกับพระองค์แล้ว นกนี้เศร้าอัลลอฮ์ส่งหมายซ้ำเติมลาไม้โอ้อัลลอฮ์นะครับฮ่าแกคิดมากไปแล้วนะเนี่ย Maka mewahyu Allah kepadanya. ดังนั้นอัลลอฮ์ก็ลงวะฮยูมาให้นบีอาดัม ดังนั้นอัลลอฮ์ก็ลงวะฮยูมาให้นบีอาดัม ตอนที่นบีอาดัมเขียดคิดมากนั้นนะครับอัลลอฮ์ก็ ลงวะฮยูมาบอกแกเลยนะครับมาบอกตอนนบีอาดัมหรือมาปลอบใจลบเลยนะครับอ่า ไม่ใช่ว่ามาปลอบใจลบเลยนบีอาดัมกำลังคิดมากอยู่นะว่า ส่งนกนี่มาเย้ยซ้ำเติมไม้ว่าบอกแกตามเมาะเสียดพิษเหล็กต่างๆเด็กแกอยากต่อบานนะถึงอัลลอฮฺตะอาลาก็มาปลอบใจก็ส่งวะฮยูลงมาบอกนบีอาดัมว่าเฮอาดัม โอ้พี่ดำโอ้นบีอาดัม นะครับ โอ้อาดัม นะ อัลลอฮ์ว่าโอ้อาดัม bahwasanya tiada aku jadikan minuman yang terlebih lazat แปลเช่น yang terlebih lazat แท้จริง ข้าไม่เคยให้น้ำนะครับให้น้ำเทรสชาติ เทร้อยที่สุดอ่า แท้จริงข้าไม่เคยให้น้ำ นะครับ อ่าไม่เคยให้น้ำดื่มใช่ดื่มแท้จริงข้าไม่เคยให้น้ำดื่มเทร้อยอ่าเทรสชาติเทร้อยที่สุด แท้จริงข้าไม่เคยให้น้ำดื่ม เทรสชาติเทร้อยที่สุด daripada air mata orang yang berdosa ไปเช่น dosa จากน้ำตาคนที่มีบาป จากน้ำตาคนที่มีบาป อ่า จากน้ำตาคนที่มีบาป คือไม่พออัลลอฮ์ว่าอาดัมเจ้ารู้ไหมอ่ะ น้ำตาของคนที่ร้อยที่สุด คนที่เคยทำความชั่วมานะ นะครับคนที่เคยทำความชั่วมานั้น ที่มันว่าที่รสชาติดีที่สุดนั้นจากคนที่มีบาปนั้นไม่มีแล้วที่ให้เหมือนของถันไปนี่ บอกว่าอัลลอฮ์ตะอาลารับต่อบาปเลยเลยเราก็เหมือนกันยกขึ้นกลางกลางดึกนั่นยกขึ้นมันถึงเลียแล้วสักทีกันน้ำตาละรองนะ นะครับก็รองซึ่งเอามาเลียแล่ว่านมาอ่ะเอตาว่าน้ำตาคนนี้นั้นไปเก็บไว้ในแก้วเลยสุดยอดนะครับน้ำตาพิเศษอ๋อ นะครับ เก็บไว้ในขวดโล่เลยนะครับอ่าเอาไปไหนเอาเอาไม้ใครเลียได้แล้วบางทีลินดอกกินข้องว่านหน่อย นะครับอ่านั่นแหละน้ำตาเท ของนบีอาดัมเทวานนะ นะครับอัลลอฮ์ว่าคนที่ทำบาปมานี่ที่น้ำตามาว่านเบนนี้นั่นมันไม่ใช่เลย น้ำตาของคนที่ทำบาปต้องคมต้องอ่าต้องเป็นน้ำตาที่ว่าคมเปียวนะครับเห็นไหมอ่ะแต่นี่นั้นน้ำตาของเจ้าที่หวานนี่นั้นจากคนที่ทำบาปนี่บ่งบอกว่าแกรับ แกนั้นรับการตอบาของท่านอ่าของนบีอาดัมเลยอัลลอฮ์รับเลยไงอ่าเนี่ยจะไม่ดี สำคัญคืออยู่ที่เครื่องไม้ไงนะโคติว่ารองด้วยความจริงใจนั้นมันจะมีเซลล์ตัวนั้นในร่างกายเขาเราออกมันหลั่งออกมาได้ไม่รู้ตัวเลย เราลองเล่แล้วเวลาเราเล่ซึ่งว่าเราอยู่ธรรมดาว่าเราไม่มีอะไรเกิดขึ้นพอไปนั่งเล่นั่งซาวนะ ไม่รู้ล้นมาผืนน้ำตายไหมอ่ะเล่มาผืนหาได้ไง มันมาจากจิตใจของเราโลตัวใจของเรานั้นมันกระตุ้นไง มันกระตุ้นไปให้นะครับให้น้ำตาเขาเราออกมาซาวไงเล่นั่งมาทีเล่เรื่องซาวให้ไหมอ่ะอ่านู่นอ่าอะไรว่าโลกเสียชีวิตมานั่งรอเล่นมาเองเลยนั่นแหละนั่งนั่นก็เรียกว่าซาวเราไม่ใช่ต่อบาปนั่นต่อบาปนะครับเลยนั่งหรอกซาวน้ำตาเลยเอ๊ะแต่ตาข้าวห้าอัลลอฮ์ตาล่ารองยกขึ้นกลางดึกนี่นะครับเฮ้ยฟ้านึงเรารองให้ตกมาบันนี้นะโอ้ กูว่าสุดยอดเลยในปอนอนี้ถ้าว่าเก้าสิบแปดสิบว่าคนข้อรักสองคนนะสามคนก็ได้รู้คนเดียวก็ได้นะครับที่จริงจังในการตกนั้นน้ำตานั้นไหลลงมาด้วยความที่ว่าก็เดี๋ยวไหลลงมาด้วยความไม่รู้ตัว นั่นแหละน้ำตาที่อัลลอฮฺตาลารับตอบาตของเราแล้วนะครับหาลองทำให้ได้ก็ตัวเราเลยนะครับอ่ะที่มาไม่ได้ต้องฝึกไปเรื่อยๆเป็นปีนู้นนะครับแต่สู้โบตาหยุดก็ไม่อยากขึ้นไม่เอาจบเลยนะครับอันนั้นไงน้ำตาแห่งการที่อัลลอฮฺตาลาไปให้นั่นคือน้ำตาเทวานนะครับอ่าอัลลอฮฺอาดัมไม่เราไม่ได้ยืยนะครับนั่นคือบอกว่าว่าเจ้านั้นตอบาตั้งมัดเรารับตอบาของเจ้าเลยนะกาตาอิบนุอับบาสวัลลอฮุอาลัมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะศ็อลลัลลอฮุอัลลอฮุร็อบบิซิดนาอิลมาอิสตัซุบฮานะกัลลอฮุบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลา วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัชรกัลบะดรุลอะลัยนาฟัตตาฟาตมินฮุล บูดูรีมิสลาอุสนิกะมา รอไอ นา กัตตุยาวะจาสุนูรีศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมศ็อลลัลลอฮุอะลา มุฮัมมัดร็อบบิศ็อลลิอะลัยฮิ วะซัลลิม